วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับศูนย์เมตตาเนอร์ซิ่งแคร์นะคะ ศูนย์จัดส่งพนักงานดูแลผู้ป่วย ผู้สูงอายุ และพี่เลี้ยงเด็กนะคะ วันนี้วันที่ 27 เดือนมีนาคม 2567 นะคะ วันนี้มาส่งพี่เหมียวนะคะ ที่บางบอนค่ะ สวัสดีพี่เหมียวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคน แล้วก็สวัสดีนายจ้างทุกคนนะคะ วันนี้เดี๋ยวให้พี่เหมียวเองแนะนำตัวเองนะคะ ว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่แล้วมารับงานกับเราแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ แนะนำเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่เหมียวนะคะ สุนทรละอองทรงเนาะ ก็เพิ่งจะเข้ามาอยู่กับศูนย์เมตตา แต่พี่เมี่ยงใจดีมาก น้องๆ ใจดีมากค่ะ คือแบบใครอยากเข้ามาค่ะ มาสมัครได้เลยนะคะ แบบรวดเร็วทันใจค่ะ รองานไม่นานค่ะ พี่บริการดีมากค่ะ มาอยู่บ้านสวนเนาะ อากาศดีๆ ตอนนี้ก็ได้เงินเดือนเรทเหมือน 22,000 เนาะ
ใช่ค่ะ เงินเดือนเหมาจ่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทานกับนายจ้าง
ทานกับนายจ้างค่ะ
แนะนำให้พี่ๆทุกคนมาสมัครงานไหมคะ อยากแนะนำไหม
อยากแนะนำค่ะ มาเลยศูนย์เมตตาค่ะพี่
ค่ะ
พี่เมี่ยงใจดีมากอารมณ์ดี เป็นคนแบบกันเองมากเลยค่ะ
ค่ะ
น้องๆก็ใจดีทุกคน
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เหมียวนายจ้างท่านไหนนะคะ ที่สนใจติดต่องานนะคะ อยากจะหาพนักงานดูแลผู้ป่วยนะคะ ทั้งตรวจประวัติอาชญากรรม แล้วก็ผ่านการอบรมนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้พวกเราสองคนขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ